อันนี้เราเริ่มด้วยการลงสีแดงเป็นๆไปเลยนะ แดงแดงแดงไปเลยอะ แดงไปก่อนหนึ่งชั้นเลย เราจะลงสองรอบเพราะยี่ห้อนี้สีมันไม่ค่อยเข้มมาก ข้นๆไปเลยนะ อย่าให้มัน เหลวมาก มันจะได้เนียนๆทีเดียว ก้านไม่ต้องเว้นไปนะ ทับได้เลย ถ้ามันเหนือไปก็จุ่มน้ำนิดนึง แดงเฉยๆเลยนะ แดงเฉยๆเลย กดเต็มพู่กันไปเลยนักเรียนเนี่ยเห็นไหมขอบเนี่ยกดเต็มพู่กันไปเลย เราจะรอให้มันแห้งแล้วค่อยมาซ้ำนะ ถ้าเราไม่รอมันแห้งมันซ้ำเนี่ยมันจะดึงสีออกมาไหมไงนั่น ตรงไหนไม่แห้งมันเราจะดึงสีออกไปด้วย มันจะไม่เนียนนะ ถ้าสียี่ห้อแพงๆอย่างซากุระอย่างเงี้ยมันก็จะเนียน ทีเดียว ผสมให้พอที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้นะผสมสีอะ หาลงหนึ่งชั้นแล้วค่อยมาซ้ำ ส่วนข้างบนเนี่ยเราจะใช้สีเขียวอ่อนแล้วก็ใส่เขียวแล้วก็ขาวเยอะหน่อย เราใช้เขียวอ่อนๆนะครับ ข้างบน เราจะใช้คู่ตรงข้ามกันก็คือเขียวกับแดงเนี่ย ข้างบนจะเป็นเขียวอ่อนๆประมาณนี้เลยนะ อ่อนๆอย่างนี้เลย อ่อนอีกหน่อย สีโปสเตอร์เนี่ยถ้าเราผสมขาวไปเนี่ยสีมันจะค่อนข้าง จะเกลี่ยง่ายมันจะเนียน ใช่ไหมผสมขาวแล้วมันเนียนกว่าไม่ผสมขาวนะ อันนี้สีแดงแห้งแล้วเราก็ซ้ำไปเลย อีกรอบหนึ่ง เพื่อความเนียน รอบสองสีมันก็จะแน่นเนียนแล้ว เอาสีแดงผสมสีเขียวนิดนึงนะครับเบรกให้มันตุ่นๆแห้งแล้ว นี่ดูช่วงล่างนี้นะ เห็นไหมอาจจะให้ตรงนี้มันเข้มขึ้น ปาดไปเลย ให้เป็นเหลี่ยมอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมแล้วก็อุ้ยเลย ตรงนี้ข้างในนี้ ครับอาจจะมีรอยยับรอยอะไรของพริกได้ แต่ที่เป็นย่นๆของมัน นี่ถ้าอยากให้เข้มขึ้นก็เอาแดงผสมกับเขียว เข้าไปอีก เก็บไว้ให้เข้มขึ้นใช่ไหมแล้วก็ใส่ไปเลย ใส่เขียวเยอะหน่อยก็ได้ เห็นไหมถ้าใส่เขียวเยอะมันจะเข้มแบบนี้เลย ครับ เน้นที่มันลึกๆในร่องเนี้ย เน้นได้ ประมาณนี้ มาเซอร์ปาดเลยไปไหมเนี่ยเลอะเลยไม่เป็นไร ซ้ำได้ เอาแดงผสมขาวให้ได้ออกชมพูหน่อยชมพูอย่างนี้ แล้วก็ใส่เหลืองไปนิดนึง เบรกขาวเนี่ยมันจะทำให้เนียนง่าย อันนี้ก็ปาดไปเบรกแดงก็ปาด ตรงไหนที่ต้องการมีแสงเงี้ยกดไปได้เลยเห็นไหม ปาดเป็นทีไปเลยนะไม่ต้องเกรงมากนะ อย่างเงี้ยสะกิดไปเลยนะ แล้วก็เพิ่มขาวเพิ่มเหลืองไปอีก แต่เราไม่ต้องเกลี่ยเพราะฉะนั้นเราสามารถปาดมันได้เลย ถูกไหมเราไม่ต้องเกลี่ยมันเพราะฉะนั้นสีมันจะไม่เข้ากันอยู่แล้ว เราก็ผสมไปเลยแล้วก็ ปาดไปได้เลยอย่างนี้เห็นไหม ข้นๆไปเลยนะครับ มานี่เดี๋ยวค่อยเอาสีขาวมาแต้ม ได้สีเหลืองๆอันเนี้ยเราจะทำเป็นก้านด้วย ก้านพริกเนี่ย นะอันนี้ ปาดสีเหลืองไปใช่ไหมตรงนี้ก็เอาสีแดงผสมกับเขียวไปนิดนึงผสมลงสีเหลืองเนี่ยให้มันได้เข้มปาดทีหนึ่ง อันนี้ก็เอาสีแดงผสมเขียวปาดตรงขอบให้มี ความหนาเห็นไหม ให้ได้แค่นี้ก่อน ลงเขียวไปก่อนนะลงเขียวไปก่อน แล้วก็แดงมาสกิดหน่อย อันนี้สีเขียวอ่อนที่นักเรียนผสมไว้ดูนะ เราจะสะท้อนขึ้นมาบนนี้นิดนึงเรียกว่ารีเฟกนะครับใส่นิดหน่อย ให้มันมีเหมือนสีเขียวสะท้อนขึ้นมานิดนึง นิดนึงพอเห็นแป๊บๆแค่นี้ ภาพเราจะไม่แข็งแบบ สีแดงแปะไปนึกออกไหมมันจะมีรีเฟกสะท้อนขึ้นมาหน่อยนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะ